สวัสดีค่ะ พบกับช่องฟันบินรีวิว วันนี้เรามาทำคั่วกลิ้งหมู ที่เห็นอยู่นี่คือส่วนผสมของเครื่องแกง มีกระเทียม หัวหอม ตะไคร้ พริกสด หัวข่า ขมิ้น ถึงกับพริกไทยดำ แล้วก็กะปิมาเลย นำเครื่องแกงไปปั่นแล้วก็เอามาใส่ในกระทะแบบนี้เลย ถึงก็ผัดเครื่องแกงให้หอมๆ พอเครื่องแกงเดือดปุดๆ แล้วถึงก็นี่ใส่หมูสับลงไป โอเค หมูสับสวยงาม ใส่ลงไปแล้วก็ผัดๆ ผัดให้หมูสับพอสุกพอนะ ถึงก็นี่เรามาปรุงรสกันต่อเดียวนะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วเรามาปรุงด้วยการใส่ซีอิ๊วขาวลงไป น้ำปลาเล็กน้อย น้ำตาลนิดนึง เพื่อให้มันเปิดรสชาติ แล้วก็เกลือนิดนึงพอพี่น้อง เพราะเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาไปแล้ว แต่เดี๋ยวใส่มากมันเค็มเลย <laughs> ถึงถ้าใครอยากให้อร่อยก็ใส่ผงชูรสได้เลย แต่วันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ ถึงก็ผัดต่อไปให้เครื่องแกงมันแห้งๆ พี่น้อง นี่ได้พันนี้เลย ถึงมาใส่ที่เหลือกัน ใบมะกรูด ตะไคร้ เอาไปหั่นชิ้นเล็กๆ แล้วก็หัวข่าไปซอยเล็กๆ หัวข่าอ่อนนะ ถึงกับพริกสด ใครจะมีพริกชี้ฟ้าแดงก็ได้ หั่นแบบเป็นเส้นๆ แบบนี้ใส่ลงไปเลย โอเค ผัดๆ เรื่อยๆ ให้มันแห้ง ประมาณนี้ชิมรสชาติได้ ถ้าใครไม่ชอบพันพรือก็ปรุงต่อได้เลย และมาแล้วคั่วกลิ้งหมูสับสวยงาม สีสันจัดจ้าน แสบตูดแสบพุงกันไปเลย <laughs> มาชิมกันพี่น้องว่ามันหรอยแล้วถึงตรวง ตักขึ้นมา
ได้สีสันสวยงาม ถ้ากินกับผักสดๆ หรอยพี่น้องเออ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ